นิยายวายเรื่อง ความปรารถนาของปีศาจ บทที่ 7 เทพบุตรหรือ ปีศาจร้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ต่อด้วยการคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นความจริงงั้นเหรอเนี่ย ที่ผมได้มารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีพลังวิเศษ ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยจริงๆว่า สิงหราช เขาเป็นเทพบุตรหรือปีศาจร้ายกันแน่ ให้คนแบบนี้ มาอยู่ด้วย จะดีจริงๆเหรอวะ นี่คือหนึ่งคำถามที่มีไว้สำหรับถามตัวเอง คำถามนี้ ยังคงวกวนอยู่ในหัวของผมเรื่อยมา ดีสิ เฮ้ย นี่บ้าเอ้ย อยู่ดีๆก็โผล่มาแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย บ้าเอ้ย ตกใจหมดเลย ขวัญเอ้ย ขวัญมา โอ้ย เจ้านี่เป็นคนขวัญอ่อนขนาดนี้เชียว หึ ต่อให้ไม่ใช่คนขวัญอ่อน ก็ต้องตกใจปะวะ บ้าจริง <laughs> แปลกดีนะ ที่กับข้าที่เจ้าบอกว่าเป็นปีศาจร้าย เจ้ากลับกล้าขึ้นเสียงดังใส่ ที่กับคนที่เคยทำร้ายเจ้าจนบาดเจ็บเจียนตายเช่นนั้น เจ้ากลับกลัวพวกเขาหนักหนา ก็ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ข้าคือคนที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้นะ คิดแล้วช่างน่าสมเพชตัวเองสิ้นดี <laughs> สิงหราชบิดเสียงเศร้าเล่าความเท็จ ดูก็รู้แหละว่าเขากำลัง เอ่ยถ้อยคำเสแสร้ง แต่ทว่าผมเองก็อดไม่ได้เลย ที่จะรู้สึกสำนึกผิด ผมไม่ได้กลัวพวกมัน แต่ก็ขลาดเขาเกินกว่าที่จะแก้แค้นพวกมัน ให้ตายตกไปตามกัน ได้อย่างที่เจ้า เคยลั่นวาจาเอาไว้ <laughs> อ่อนแอ ซิ่งก็อ่อนแอซะอีก เขาเอื้อมฝ่ามือหนามาบีบสองแก้มของผมสุดแรงในขณะที่พูด น้ำเสียงเยือกเย็น เล็ดรอดไรฟันออกมาทิ่มแทงจิตใจจนเจ็บร้าว แผลในใจสร้างความเจ็บปวดได้มากกว่าที่ร่างกายได้รับอยู่ในขณะนี้ซะอีก จากนั้น ร่างหนาก็หายวับไปในความมืด ฮะ ไปซะแล้ว ในเมืองเล็กๆที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมน กลับปรากฏร่างของผู้ชายที่ชื่อสิงหราช เขาเป็นที่รู้จักในฐานะ เทพบุตรของความมืด หรือปีศาจร้ายในคราบมนุษย์ ผู้คนต่างพูดถึงเขาในเสียงกระซิบ เสียงที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัวและความเคารพ เขาเป็นผู้ชายที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาดและน่ากลัว เขามักแฝงตัวอยู่ในเงามืด และมักปรากฏตัวในเวลาที่ไม่คาดคิด ราวกับว่าเขาเป็นเงาที่คอยติดตามความกลัวของผู้คนอยู่เสมอ วันหนึ่ง ในขณะที่ชายคนหนึ่งเดินผ่านซอยเปลี่ยว หลังร้านกาแฟที่เป็นร้านโปรด ชายผู้นั้นได้พบกับเขา สิงหราชนั่งอยู่บนม้านั่งเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้าง อีกฝ่ายสวมเสื้อคลุมสีดำที่ดูเหมือนจะซึมซับความมืดรอบตัว เขาหันมามองชายคนนั้นด้วยดวงตาสีทองที่เปล่งประกายเหมือนไฟในความมืด เจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เสียงของเขานุ่มทุ้ม แต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความหวัง ชายคนนั้นเพิ่งถูกกลุ่มคนร้ายทำร้ายร่างกายและข่มขู่สารพัดให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควรยุ่ง จนกระทั่งเขาไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร สิงหราชเสนอให้เขาคนนั้นแก้แค้น เขาบอกว่าเขามีวิธีการที่สามารถทำให้พวกคนเหล่านั้นต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป ทำไมคุณถึงอยากช่วยผม เพราะข้าเห็นความเจ็บปวดในดวงตาของเจ้า และความเจ็บปวดนั้นสะท้อนความมืดในใจของข้า แต่การช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องพร้อมที่จะยอมรับผลที่ตามมา สิงหราชตอบก่อนจะยิ้มอย่างลึกลับ ชายคนนั้นลังเล แต่เพราะในใจนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่รอวันจะระเบิดออกมา ชายหนุ่มจึงตัดสินใจที่จะยอมรับข้อเสนอของสิงหราช เขาพาอีกฝ่ายไปยังสถานที่ลึกลับ ที่เต็มไปด้วยพลังมืด จากนั้นเขาเริ่มสอนให้ชายคนดังกล่าวใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง เพื่อที่จะสามารถต่อสู้กับกลุ่มคนร้ายได้ ในระหว่างการฝึก ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความมืดที่เริ่มครอบงำจิตใจของเขา สิงหราชดูเหมือนจะรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ เขาบอกให้ชายหนุ่มคนนั้นระวังตัว เพราะพลังที่อีกฝ่ายได้รับอาจทำให้ตัวเขากลายเป็นสิ่งที่น่ากลัว ยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา และแล้ว วันแห่งการแก้แค้นก็มาถึง ชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายและสิงหราชได้กลับมาเผชิญหน้ากันกับกลุ่มคนร้ายในที่รกร้างแห่งหนึ่ง ความตึงเครียดในอากาศทำให้ทุกอย่างรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะระเบิดออกมา ชายหนุ่มยืนอยู่ข้างๆสิงหราชแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่รู้สึกถึงความกลัวและความโกรธที่ผสมกัน ในที่สุดการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น เสียงกรีดร้อง และเสียงของการต่อสู้ดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ชายหนุ่มผู้นั้นใช้พลังที่ได้เรียนรู้มาจากสิงหราชในการต่อสู้ และในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงความมืดที่เริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจของตัวเขาเอง จนกระทั่งเขาเริ่มสงสัยว่า สิงหราชเป็นเทพบุตรหรือปีศาจร้ายกันแน่ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง ชายหนุ่มและสิงหราชก็เอาชนะกลุ่มคนร้ายได้สำเร็จ แต่ความรู้สึกในใจของชายคนนั้น กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขามองไปที่สิงหราช อีกฝ่ายส่งยิ้มให้ชายหนุ่ม ที่ตอนนี้ในดวงตาของชายหนุ่มคนนั้นกลับมีความรู้สึกเศร้าอยู่ลึกๆ เจ้าได้สิ่งที่เจ้าต้องการแล้ว แต่จงระวังความมืดในใจของตัวเอง สิงหราชกล่าวกับชายหนุ่มผู้นั้นก่อนจะหายไปในความมืด ผมยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความแค้นที่เกิดขึ้นในใจ ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ก่อนจะก้มลงมองที่ฝ่ามือของตัวเอง รวมไปถึงเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยสีแดงฉาดจากเลือด ที่แท้ชายหนุ่มผู้นั้นก็คือตัวผมเอง นี่ผมฝันไปงั้นเหรอเนี่ย ในฝันคืนนี้ผมฆ่าคนตายไปแล้วมากมาย ทุกคนสิ้นใจไปด้วยน้ำมือของผม สิงหราชคือเทพบุตรที่มาช่วยผม หรือเป็นปีศาจที่ทำให้ผมต้องสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไปกันแน่ ความมืดในใจเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง และผมรู้ว่าการเดินทางของผมนั้นยังไม่สิ้นสุด ความฝันในค่ำคืนที่ผ่านมาทำร้ายผมจนต้องตื่นขึ้นมากลางดึก จากนั้นก็นอนไม่หลับอีกเลยจนถึงเช้า จนกระทั่งวันนี้ผมต้องมาเรียนทั้งที่เพิ่งนอนหลับไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ไอ้เรน มึงมานี่ โอ๊ย เมื่อวานนี้เป็นวันที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิต ผมใช้พลังที่เหนือมนุษย์ธรรมดา ผลักไอ้ซันไปไกลด้วยการยืมพลังจากสิงหราช มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว เพราะผมเองรู้ดีว่าพลังที่ผมมีนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรใช้ในชีวิตจริง แต่ในเมื่อเห็นไอ้ซันล้มลงไปนอนอยู่บนพื้น ผมก็รู้สึกถึงความผิด ที่เกิดขึ้นในใจ วงเล็บ แต่ก็สะใจมากเหมือนกันแหละ วันนี้ไอ้ซันมาดักรอผมที่หน้าคณะบริหาร มันยืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางที่ดูไม่ค่อยสบายใจ ผมเห็นมันก็ยิ้มแย่ๆ แต่ในดวงตาของมันกลับมีความกังวลซ่อนอยู่ ผมรู้ว่า มันต้องการคำตอบจากผม มันต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไอ้เรน เอ๊ะ ปล่อยกูนะเว้ย กูบอกให้มึงมานี่สิ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ทำไมกูถึงถูกมึง ผลักไปไกลขนาดนั้น จะไปรู้ได้ยังไง ไอ้ซันเรียกผมเสียงดัง ผมจึงเดินเข้าไปใกล้มันอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกกลัว กดดันขึ้นในอากาศ มันเหมือนกับว่าไอ้ซันกำลังพยายามเข้ามาใกล้ผมมากขึ้น มันยืนอยู่ใกล้ๆจนผมรู้สึกถึงกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่มันใช้ ผมพยายามทำตัวให้ปกติ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล มัน จะเซ้าซี้ เอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย พูด อุ๊ยเชี่ย พูดมา เลิกข่มขู่ดิ กูไม่ใช่ลูกน้องมึงนะเว้ย แล้วเรา ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว แล้วมึงจะเฉยเพื่อ ก็แค่ ผลักเล่นๆ แล้วก็ไม่คิดว่าจะกระเด็นไปไกลขนาดนั้นด้วย เนี่ยแหละคือคำตอบ เดี๋ยว ผลักเล่นๆ มึงคิดว่ากูจะเชื่องั้นเหรอ เหมือนมึงมีพลังอะไรบางอย่าง ใช่ไหม กูรู้สึกได้ ไอ้ซันมันตั้งคำถามพร้อมกับขมวดคิ้ว มันเริ่มแสดงท่าทีจริงจังมากขึ้น แน่นอนว่าผม ต้องตอบเฉยไฉอีกครั้งออกไปอยู่แล้ว มึงจะบ้าหรือไง ใครจะไปมีพลัง มึงเห็นกู เป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่หรือไง ไอ้เรน หยุด กูไม่ได้ให้มึงไปไหน จนกว่ากูจะได้คำตอบ งั้นอยากโดนเหมือนเมื่อวานนี้หรือไง ไหนว่า ไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไง ก็แค่ผลักธรรมดาธรรมดาเอง งั้นก็ลองผลักกูดูอีกครั้งสิ ก็ได้ ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ แรงผลักที่มากมายมหาศาลของผม มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกจับได้ แต่ทว่า ผมก็ไม่สามารถบอกความจริงเกี่ยวกับพลังที่ผมมีได้ เพราะมันอาจทำให้ทุกคนตกใจ หรือกลัวผมมากขึ้น คือ มึงคิดมากไปแล้ว ไอ้ซัน กูแค่ไม่อยากให้เกิดเรื่องใหญ่โต ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ ถูกไหม ผมพยายามอธิบาย แต่เสียงของผมกลับสั่นเครือจนเกือบจะพูดไม่เป็นภาษา ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะ กูรู้ว่ามันไม่ใช่แค่แรงผลักธรรมดา ถ้ามึงมีอะไร มึงก็ต้องรีบบอกกู แต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มึงเพิ่งพูดว่าเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว แต่เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นี่คืออะไร คำพูดของมึงค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะ อ๋อ จริงด้วยสิ คือตอนแรกกูค่อนข้างสับสน นิดหน่อย ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นั่นแหละ ตอนนี้มึงปล่อยกูเถอะ กูจะเข้าไปเรียนแล้ว มันเหมือนกับว่าไอ้ซันพยายามเข้ามาใกล้ชิดผมมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่เพียงแค่ต้องการคำตอบ แต่ยังต้องการอยากรู้อะไรบางอย่างจากผมอีกด้วย ซึ่งมันคืออะไรนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจ ถ้ามึงไม่อยากบอกอะไรกูสักอย่างแล้วก็ กูจะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆแน่ คอยดูสิ ไอ้ซันเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง และออกจะดูเจ้าเล่ห์แปลกๆ ผมรู้สึกเหมือน ผมกำลังถูกไอ้ซันต้อนให้จมมุม อยู่ในมุมหนึ่งของถนน มันเบียดเสียดเข้ามาใกล้ จนผมรู้สึกอึดอัด ใบหน้าของเราแทบชิดกัน ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เอาจริงๆ เราไม่ได้เป็นแม้กระทั่ง เพื่อนที่ดีต่อกันเลยด้วยซ้ำ แถมในความเป็นจริง ไอ้ซันมันเป็นศัตรูที่หมายเอาชีวิตของผมอีกต่างหาก ผมไม่สามารถมีความรู้สึกหวั่นไหวหรืออะไรเทือกนั้นกับมันได้เลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมผมถึง ถอยออกไป กูจะไปเรียน และกูก็ไม่มีเรื่องอะไรจะบอกมึงทั้งนั้นแหละ ขอตัว ผมไม่สามารถบอกความจริงเกี่ยวกับพลังของสิงหราชได้ และในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่สามารถให้ไอ้ซันมันรู้ถึงเรื่องการแก้แค้นของผมได้อีกด้วย ผมผลักมันออกไปให้ไกลจากตัวผมก่อนจะปลีกตัวออกไปอีกทาง เพื่อเดินตรงไปยังห้องเรียน จริงอยู่ที่ว่าพลังที่สิงหราชให้ผมยืม มันมีเพียงแรงผลักที่มากมาย มหาศาลก็เท่านั้น ไม่สามารถฆ่าใครให้ตายได้ แต่ผมก็ไม่สามารถให้ใครร่วงรู้เรื่องนี้ได้เด็ดขาด เดี๋ยวเรน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะอยู่ข้างมึงเสมอนะ จำไว้นะเรน ไอ้ซันตะโกนตามหลังของผมมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง เป็นคำพูดที่สามารถสร้างความรู้สึกอบอุ่นในใจได้ก็จริง แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้ผมเปิดใจให้มันมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเสี่ยง ผมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพาเราไปที่ไหน และในขณะนี้ผมรู้สึกว่าผมมันตัวคนเดียว ไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกแล้ว จบบทที่ 7 ลงไปแล้วนะครับ เรื่องราวชักจะเริ่มซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ บทสรุปสุดท้ายของนิยายวายเรื่องนี้ จะลงเอยอย่างไร ติดตามลุ้นรับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนิยายวายเสียงจากปลายปากกาของปริยวิทย์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ